สวัสดีครับ พบกับ TISCO วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ตลาดหุ้นของเราตอนนี้ก็หลุด หนึ่งพันหกร้อย มานิดนึงนะครับ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ทั้งโลกก็ ราคาหุ้นปรับตัวลดลงรวมทั้งคริปโตเคอเรนซีนะครับ นักลงทุนเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ หลังจากที่ปัญหาของ Silvergate นะครับ ตอนนี้ ปัญหาของจริงๆ ปัญหาหลักของ ของตลาดเนี่ยก็คือเฟดขึ้นดอกเบี้ยสูงและนานนะฮะพอสูงและนานเนี่ยเริ่มเกิด financial crisis เล็กๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดก็จับตาดูว่าจะมีการ ออกไปสู่ แบงก์ใหญ่ๆหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ล่าสุดก็ Silicon Valley Bank นะครับ ก็เกิด Bank Run นะฮะ Bank Run ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันถึงแม้จะไม่ too big to fail นะฮะ แต่ว่าปล่อยให้ล้มไม่ได้ฮะ ผมคิดว่าเฟดอาจจะต้องทำอะไรนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จับตาดูนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็น แบงค์ที่ปล่อยกู้ให้กับสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า logic มันก็มีอยู่นะครับ ก็คือดอกเบี้ยสูงนะฮะบนดอกเบี้ยดอกเบี้ยสูงสูงและนานเนี่ย มันก็มีปัญหากับสตาร์ทอัพ เพราะสตาร์ทอัพพวกนี้ กำไรมันไม่มาอยู่แล้วนะในช่วง ห้า ปีข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็เลยเกิด bank run ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปจับตาดูนะครับ แต่ว่าถามว่าตลาดหุ้นเราดูน่ากลัวไหมนะครับ ถึงแม้จะทำ new low ลงมาเนี่ย จริงๆ พวกแบงก์ขนาดใหญ่นะครับ อย่าง บี บี แอล เอส ซี บี เค ที บี ก็ทรงตัวอยู่นะฮะ หรืออย่างนิคมอุตสาหกรรมอมตะ ดับเบิลยู เอช เอ โรจนะก็ทรงตัวนะครับ หุ้นกลุ่มท่องเที่ยว พวกเซ็นเทล เอราวัณ มินท์ วิรันดานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะฉะนั้นดูแล้วหุ้นหลายตัวไม่ค่อยเป็นไร กลุ่ม consumption นะฮะ พวกโมชิ คลินิก คอมเซเว่น อิชิ โอสถสภา แพลตินัม พวกนี้กราฟยังดูโอเคอยู่นะครับ หรือแม้แต่ property หลายๆตัวนะครับ อย่างโอริ โอริก็ขึ้นมาทำ new high ใหม่ เอ พี Q House Stecon นะครับ แล้วก็สื่อสารอย่าง Advance เอ่อ True ก็ยังโอเคอยู่นะครับ พวกตกแต่งบ้านนะครับ ตกแต่งบ้านยังก็กลับขึ้นมานะครับ แล้วก็แล้วก็พวกโลจิสติก พวก เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะฮะ ไอ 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 พวกนี้ก็ยังดูดีนะครับ ก็คือ ตัวที่มันดูแย่นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มพลังงานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูทีละทีละรายแล้วครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันนี้ก็ สัปดาห์นี้ก็จับตาดูแนวรับแถว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้ายืนได้ก็ดีดกลับนะครับ ถ้ายืนไม่ได้อาจจะปรับตัวลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันหก ร้อยยี่สิบห้า นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ไปดูตลาดหุ้นทั่วโลกก่อนนะครับ ก็ลงตามระเบียบแล้วครับ ก็เนื่องจากว่าเกิดปัญหา domino effect นะครับดังที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ ตัวดาวโจนส์ก็ลบไปต่ออีกวันศุกร์นะฮะลบไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ลบไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับแคนาดา หนึ่งจุดห้า นะครับหรือแม้แต่ในยุโรปยุโรปนี่ลงลงหมดนะครับประเทศไหนที่ขึ้นมาเยอะนะครับอย่างพวกพวกกรีซพวกสเปนอิตาลีลงเยอะหน่อยลง หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศหลักๆก็ลงไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาทองซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยปรับตัวเพิ่มขึ้นฮะ Gold Spot ขึ้นไปถึง สามสิบแปด เหรียญนะครับ ทองคำไทยก็ขึ้นไปแถว สามหมื่น เอ่อตอนนี้น่าจะ สามหมื่น กับ สี่ร้อย นะครับแล้วก็ส่วนราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ราคาถ่านหินก็พุ่งขึ้นนะฮะอันนี้เพิ่งเพิ่งดิดกลับนะครับราคาถ่านหิน Baltic Dry Index นะครับอันนี้ก็ปรับขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ Baltic Dry Index ขึ้นมาแล้วทั้งหมด เอ่อสามสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ถ้าขึ้นต่อก็เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วครับนะฮะ ส่วนทั้งแถบเอเชียก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับอย่างฮ่องกงเนี่ยลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ผิดหวังผมก็ผิดหวังเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้จีนเป็นช่วงที่ยังประชุมสองสภาอยู่นะครับซึ่งน่าจะประชุมเสร็จในวันศุกร์หน้าแล้วก็น่าจะประกาศ มาตรการกระตุ้นอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ สรุปแล้วของเอเชียส่วนใหญ่ก็ลบไปหนึ่งประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะของเซ็ตก็ลบไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หลุด หนึ่งพันหกร้อย มานิดหนึ่ง มาดูกรณีที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ Silvergate นะครับก็เป็น crypto bank นะครับเอ่อตอนนี้ก็ราคาหุ้นก็ลงมาทำ all time low นะครับ all time low ลงมาละนะครับอยู่ที่ยี่ เอ่อประมาณ สองจุดสอง นะฮะเอ่อ อันนี้ก็ลงมาตลอดนะครับก็คือเรียกว่าคง ผมว่าคงเจ๊งนะครับ <laughs> คงไม่รอดนะฮะอันนี้แต่ว่าอันนี้ตลาดมันก็รับรู้ไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็อันนี้มาดูของในยุโรปเองจริงๆก็ไม่น่าวางใจนะครับอย่างของ Credit Suisse นะครับลงมาทำ all time low นะฮะ สองจุดหกหนึ่ง นะครับขึ้นจะสูงสุด เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะฮะ ดอลลาร์นะครับถ้าเราไปดูอันนี้เป็น monthly chart นะครับ monthly chart ถ้าดูตัว อาร์ เอส ไอ จะเห็นว่าลงมาแตะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำมากก็ภาวะอย่างนี้ก็คือล้มละลายแน่นอนนะครับแต่ว่า เดิมเนี่ยมันก็เกิดภาวะอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะครับแต่เหมือนตลาดหุ้นในยุโรปไม่สนใจนะครับแต่ว่าผมผมคิดว่าพอเกิดกรณีของ Silicon Valley Bank มีปัญหาในในอเมริกาเนี่ยตอนนี้ผมว่าน่าสนผมว่าเขาเริ่มสนใจคือคนเนี่ยมันแล้วแต่ฮะถ้าอยู่ในช่วงไม่กลัวก็ไม่กลัวฮะพอเกิด Domino Effect เกิดขึ้นน่าจะกลัวเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูในยุโรปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Credit Suisse มีปัญหานะครับ Deutsche Bank ก็ลงแรงอันนี้ลงแรงในวันพฤหัสในวันศุกร์นะครับที่ผ่านมานะครับตัว Deutsche Bank นะครับ อีกตัวหนึ่งนะอันนี้ก็เป็น Silicon Valley Financial Group นะครับก็เป็น Startup Bank ที่ปล่อยกู้ให้กับตัวนี้ในวันศุกร์ไม่ได้เทรดนะฮะในไปเทรดแต่ว่าช่วงนี้ก็เกิด bank run อยู่นะครับก็เรียกว่าเคย high ที่เจ็ดร้อยหกสิบสามเหรียญตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกเหรียญนะครับก็เรียกว่าลงมาเยอะเลยนะฮะเพราะนั้นตัวนี้ก็เริ่มเป็น domino effect นะครับตลาดก็ไปกังวลเรื่องของ credit default นะครับทั้งในในอเมริกาด้วยในยุโรปด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เกิดขึ้นในเวียดนามด้วยนะครับจากการที่ดอกเบี้ยปรับขึ้นมาสูงๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้บริษัทที่ออก corporate ออก ออกหุ้นกู้นะครับพวกนี้ออกหุ้นกู้ พอออกไปแล้วเริ่มมีปัญหาพอเราหมดอายุต้อง roll over ใหม่นะครับพอ roll over ใหม่ต้องออกในในในอัตราที่แพงขึ้นส่วนอันเก่าเนี่ยบางทีคนก็ไม่ต่อพอไม่ต่อปุ๊บอ้าวต้องขอถอนเงินเพราะนั้นอาจจะเกิดปัญหาพวก credit default ได้นะครับทั้งในอเมริกาในยุโรปนะครับแล้วก็ในเอเชียหลายประเทศเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดจากการที่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วนะครับ แต่นี้อันนี้ก็สรุปให้ฟังนะครับก็คือนักลงทุนก็ขายสินทรัพย์เสี่ยงนะฮะกังวล financial crisis นะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่ credit default ดังที่กล่าวไปแล้วแล้วก็ ยู เอส recession นะครับ อันนี้ก็ Silicon Valley Credit Suisse อันนี้ผมกล่าวไปแล้วนะครับแต่แต่ตอนนี้เนี่ยข้อดีคือมันก็มีเหมือนกันนะฮะคือ Fed Watch Tools นะครับ คาดว่า ยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็คือสัปดาห์หน้านะครับโอกาสขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บิปไม่ใช่ ห้าสิบ บิปแล้วนะครับโอกาสมีถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็น Fed Watch Tool แต่ว่าตลาดก็ยังมองนะครับว่า Terminal Rate อาจจะไปนิ่งที่ประมาณไม่เกิน หกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับ อันนี้เป็นดอลลาร์ bond yield สิบปีสองปีนะครับแล้วก็ภาวะ inverted yield curve นะครับก็ยังติดลบอยู่ แปดสิบแปด บิปนะฮะตอนนี้ไอ้ bond yield ที่ปรับตัวลดลงอันนี้มันก็เป็นบวกเล็กๆต่อตลาดเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่มีปัจจัยบวกเลยนะครับเห็นว่า bond yield สองปีเนี่ยขึ้นไปสูงสุด ห้าจุดหนึ่ง ครับลงมา สี่จุดห้าแปด โอ้โหลงมาดิ่งสยองเลยนะครับหรือสิบปีก็ลงนะฮะสามสิบปีก็ลงอันนี้เทียบให้ดูเลยนะครับก็การที่ bond yield ปรับตัวลดลงก็ตลาดก็มองว่าที่สุดแล้วเฟดอาจจะทำไม่ได้อย่างที่โม้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นอันที่ตลาดมองนะครับ มาดูค่าเงินด้วยค่าเงินก็เช่นเดียวกันฮะดอลลาร์ที่เคยแข็งๆอยู่ประมาณใกล้ๆหนึ่งร้อยหกลงมา หนึ่งร้อยสี่จุดห้าสาม นะครับเยนก็กลับทิศมาแข็งค่าขึ้นบาทเราก็กลับทิศมาแข็งค่าขึ้น สามสิบสี่จุดแปดหนึ่ง นะครับ จากที่เคยขึ้นไป สามสิบห้าจุดสี่ นะฮะอันนี้ก็มีปัจจัยบวกมาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าปัจจัยลบมีแต่อย่างเดียวนะครับมาดูหุ้น เทสลา ครับ เทสลา ก็ยังทรงๆในวันศุกร์นะฮะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสามแนวรับก็ประมาณหนึ่งหกหนึ่งครับแต่ช่วงนี้ผมคิดว่ากราฟมันไม่ค่อยสวยละนะครับพอไม่ค่อยสวย อยู่ในโซนที่เรียกว่าลงมาแล้ว sideway นะครับคือการที่จะขึ้นไปยากละนะครับเพราะว่าจะอาจจะต้องลงมาสร้างฐานซะก่อนนะครับ อาลีบาบาครับอาลีบาบาตกมาเยอะเหมือนกันนะครับเรียกว่าลงมาจากจุด จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญเนี่ยลงมาลงมาเอ่อเขาเรียกว่า สามสิบเอ่อ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ละนะครับลงมาแถวแนวรับแปดสิบสองตรงนี้ลองจับตาดูอยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่แล้วก็ sideway ออกข้างนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วตลาดหุ้นทั่วโลกในสัปดาห์หน้าไม่ค่อยน่ากลัวฮะไม่ค่อยน่ากลัวนะครับเพราะว่ามันตกมาละตัวบิตคอยเหมือนกันนะครับบิตคอยพอลงมาหลุด สองหมื่น เนี่ยนะครับแถวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับถ้าลงมาตรงนั้นผมคิดว่าน่าสะสมแถวนี้ก็ไม่น่าขายนะครับผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในแนวโน้มเอ่อขาลงแรงๆเนี่ยน่าจะใกล้จบนะครับแล้วก็น่าจะเป็นในช่วงไซด์เวย์กรอบแนวรับก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย กรอบแนวต้านก็ประมาณ สองหมื่น นะฮะประมาณสองโทษฮะ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อันนี้กรอบแนวต้านนะฮะสำหรับตัว บี ที ซี นะครับผมคิดว่าน่าจะเริ่มทรงตัวนะครับแล้วก็ออกข้างก็เป็นโอกาสที่จะเข้าไปทยอยทยอย open long นะครับแต่ว่าอาจจะเล่นสั้นไปก่อนนะครับเล่นเป็นแบบ sideway นะฮะ ส่วนถ้าขึ้นไปแรงๆแถวขึ้นเอ่อขึ้นไปแถว เอ่อ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็อาจจะ Open Short ได้เพราะว่าผมเชื่อว่ายังไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆ break out break ขึ้นไปแรงๆได้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับสำหรับ บี ที ซี ตัวอื่นก็อาจจะคล้ายๆกันนะฮะ เอ่อมาดูราคาทองคำโอ้โหทองคำขึ้นแรงฮะนะครับขึ้นมาทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับตอนนี้แนวรับก็เลยมาอยู่ที่ หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับหนึ่งแปดสามศูนย์ นะฮะแนวต้านก็ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดหกหกเจ็ด นะครับแนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับก็เรียกว่าเอ่อเปลี่ยนกรอบของการไซด์เวย์นะครับเป็นไซด์เวย์เหมือนกันแต่แต่ว่าฐานยกขึ้นนะครับจากเดิมที่มองว่าแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับส่วนแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ยังผ่านยากครับผมคิดว่าน่าจะออกด้านข้างก่อนนะครับสรุปแล้วทองคำ น่าจะ bottom ไปแล้วแล้วก็อยากอยู่ในโน้ม sideway ออกข้างนะฮะในช่วงนี้ น้ำมันน้ำมันก็เช่นเดียวกันนะฮะน้ำมัน sideway อยู่ในกรอบเจ็ดสิบสองกับแปดสิบสองนะครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า ก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวที่แย่นะครับแล้วก็ดึงตลาดลงก็นี่แหละครับตระกูลตระกูลพี่ปอเนี่ยแหละครับปตทสผ new low ฮะแต่ตอนนี้มัน oversold เยอะนะครับเอ่อ ไอ อาร์ พี ซี ก็เกือบ new low นะครับ โอ อาร์ นี่ ดูไม่จืดนะครับ โอ อาร์ นี่ถอยไปเรื่อยเลยนะครับ แนวรับอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลย โอ อาร์ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ถ่วงดัชนีลงนะครับแล้วก็ทำให้ mood ตลาดไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในสัปดาห์นี้ก็จับตาดูในวันที่สิบหกมีนานะครับก็ประชุม ประชุม อี ซี บี ก็คาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยห้าสิบบิปเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาดูต่างชาติซื้อขายสุทธิครับต่างชาติก็ยังเป็นตัวแปรนะครับในช่วงนี้ว่าตลาดจะหยุดตกหรือไม่นะฮะ ก็ยังขายสุทธิไปอีก สามพัน กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็ short future ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาณว่าตลาดอาจจะปรับตัวลงต่อในวันจันทร์นะฮะ มาดูเซ็ตครับ เซ็ต ห้าสิบ ก็ปรับตัวลดลงมานะครับตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะก็คาดว่าจะลงมาถูสู่เก้าร้อยสามสิบสี่นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ก็เรียกว่าคงจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้สำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ นะฮะ ก็ดูดูตามนี้เป็นหลักนะครับก็ยังยังแนะนำตราบใดที่ยังต่ำกว่าเก้าเจ็ดสี่นะฮะก็แนะนำทาง Open Short นะครับสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ SET Index ฮะ SET Index ตอนนี้ก็พันปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แนวรับที่เป็นแข็งแข็งจะอยู่ที่ หนึ่งห้าหกศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับทะลุ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึงจะเป็น buy signal นะครับที่เรียกว่าสัญญาณซื้อนะครับสรุปแล้วก็ผมมองอย่างนี้ฮะก็เจ็ด เจ็ดพฤษภาเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ นายกของเราลุงตู่นี่แหละครับก็น่าจะประกาศยุบสภานะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีต่อตลาดหุ้นนะฮะถ้า ก็มองว่าในช่วงนี้ถ้าถ้ามีการประกาศยุบสภาแล้วเลือกตั้งตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทนสองเดือนก่อนเลือกตั้งประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับเซ็ตบวกราวหกสิบห้าจุดนะครับเพราะนั้นนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดตลาดลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วเราเกิดเลือกตั้งขึ้นมาตลาดก็อาจจะขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับส่วนในวันนี้ก็ มองว่าตลาดเปิดมา sideway down นะครับแต่ว่ายังจับตาดู หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนนะครับถ้ายืนตรงนี้ได้ก็ดิดกลับแต่ดิดกลับแล้วยังเป็นขาลงนะฮะดิดกลับก็มีแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ถ้ากลับไม่ได้นะครับก็จะลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกอันหนึ่งนะครับส่วนหุ้นเด่น ในสัปดาห์นี้ก็มองไว้ห้าตัวนะครับตัวแรกคือ TISCO ตัวนี้ขึ้นมาต่อเนื่องแต่ว่า มองว่าน่ายังยังขึ้นต่อได้นะครับ global นะครับอีกตัวหนึ่งคือลานานะครับตัวนี้ก็สัญญาณซื้อก็เริ่มกลับมา อีกตัวหนึ่งก็อยู่ในกลุ่มเดินเรือ อาร์ ซี แอล นะครับแล้วก็วีรันดาก็อยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับอยู่ในกลุ่มโรงแรมนะฮะ ไปดูตัวแรกครับ TISCO ตัวนี้ใน weekly chart นะฮะขึ้นมาเยอะตัวนี้จำได้เคยเชียร์ไปเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาตลอดนะครับมีช่วงหนึ่งปรับตัวลงแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับเอ่อตอนนี้ก็อยู่อยู่อย่างนี้ฮะเอ่อเนื่องจากขึ้นมาแรงเนี่ยอาจจะต้องใช้ต้องมี stop loss ไว้ด้วยนะครับคือ stop loss ถ้ามันหลุดแนวรับที่ สิบเก้าจุดห้า นะครับถ้าไม่หลุดแนวรับอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ บาทนะครับคือตอนนี้ปิดที่ ยี่สิบจุดสี่ แล้วก็ดูจากโมเมนตัมของสัญญาณซื้อแล้วน่าจะไปถึงเป้าหมายที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับสรุปแล้วตัวนี้ ดูแนวรับที่ ยี่สิบ หลุด สิบเก้าจุดห้า เลิกฮะไม่เล่นนะครับถ้าเกิดรับ ยี่สิบ ได้ก็มองจะ sideway up ไปที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง นะครับ ส่วน global global ตอนนี้เริ่มปรับขึ้นมาทำ new high ในรอบ สามสัปดาห์นะครับก็มีแนวรับแถวประมาณ สิบเก้าจุดสอง นะฮะปิด สิบเก้าจุดแปด นะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ ก็เรียกว่า upside ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าตอนนี้เรียกว่าหาหุ้นเล่นยากฮะเพราะว่าตลาดมันลงมาตลอด sentiment มันไม่ค่อยเป็นบวกนะครับในสำหรับตัว global นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวลานานะครับในกลุ่ม ลานานี่ตกมาเยอะนะครับตกมาเริ่มมีสัญญาณซื้อจะเห็นว่าตัวใน weekly chart มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ใน daily chart ก็มีสัญญาณเหมือนจะเป็น double bot bubble bottom เล็กๆนะครับเกิดขึ้นแนวรับก็อยู่ประมาณ สิบหก สิบหก บาทนะครับแล้วก็เป้าหมายจะขึ้นไปรอบนี้ก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับตลาดปิดที่ สิบหกจุดห้า สำหรับตัวลานนานะครับสำหรับอีกตัวเอ่ออันนี้ก็เป็นดัชนี Baltic Dry Index ดูซ้ายมือฮะซ้ายมือเป็น weekly chart ขึ้นมาตลอด สาม สัปดาห์นะครับส่วนขวามือนี้ก็ก็ยังขึ้นต่อนะครับเอ่ออันนี้พอขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวที่ได้ประโยชน์นะครับก็จะเป็น ที ที เอ Precious Shipping อาร์ ซี แอล แต่ตัวที่กราฟสวยสุดนะฮะก็จะเป็น อาร์ ซี แอล นะครับลองดูนะฮะแต่ตอนนี้ถ้าดูใน weekly chart เนี่ยราคาปิดมีสัญญาณซื้อแต่ว่าใน daily chart เนี่ยมันเหมือนกับปิดชนแนวต้านเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะอ่านอย่างนี้ครับก็ปิด สามสิบสองจุดห้า แนวรับประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับเอ่อถ้าทะลุ สามสิบสาม วิ่งแรงฮะไป สามสิบหก เลยนะครับเอ่อทะลุ สามสิบสาม วิ่งแรงแล้วก็ดูอย่างนี้เป็นหลักนะครับสำหรับตัว อาร์ ซี แอล นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายก็อยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวฮะท่องเที่ยวจริงๆแล้วก็จะมีเซนเทลเอราวัณ มินวิลันดานะครับแต่ว่าตัววิลันดานี่ก็ดูเหมือนยัง laggard นิดๆแต่เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับวิลันดานะฮะตัวนี้ก็ปิดที่ เจ็ดจุดแปด แนวรับก็จะประมาณสัก เจ็ดจุด เจ็ดจุดหกห้า นะครับแล้วก็เป้าหมายที่จะขึ้นก็ประมาณใกล้ๆแปดบาทนะครับตอนนี้ upside มาดูไม่ค่อยเยอะนะครับบางทีก็ดูไม่ค่อยจูงใจแต่ว่าตอนนี้พูดกับพูดมันหาตัวเล่นในตลาดยากฮะมันมันออกจากจากองค์นี้ ลำบากเหมือนกันนะครับสรุปแล้วในสัปดาห์หน้านะครับจับตาดูนะครับว่าจะมี เฟดนี่อาจจะเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยตัว ซิลิคอนวัลเลย์แบงก์หรือเปล่านะครับส่วนตัวเซ็ตเนี่ยจับตาดูแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับถ้าไม่หลุดก็ดิดดิดกลับแต่ดิดกลับแล้วยังเป็นขาลงนะครับยังไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะแล้วก็ส่วนส่วนตัวตลาดหุ้นเราบ้านเราเองเนี่ยหุ้นที่แนะนำก็จะมีตัว global นะครับตัว TISCO นะครับตัวลานานะครับแล้วก็ อีกสองตัวก็คือตัว อาร์ ซี แอล แล้วก็ตัววิลันดาครับสวัสดีครับ